ก็เรียนกับโอป้ามาเยอะมากค่ะ ปีที่แล้วก็เรียนทั้งปีเรียนกับโอป้ามาเยอะมากแล้วก็มาต่อปีนี้อีก เพราะว่าเรียนกับคนอื่นมาก็ไม่เหมือนกับเรียนกับโอป้านะ เรียนกับโอป้านี้สุดยอดจริงๆค่ะ แล้วก็มีการบ้านตลอดทุกทุกคอร์สเลยค่ะ จะมีการบ้านให้ทำตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill การทำออนไลน์หรือว่า เอ็น แอล พี ซึ่งเมื่อก่อนนี้เข้ามาก็ไม่รู้จัก เอ็น แอล พี เลย ไม่รู้จัก เอ็น แอล พี เลย แล้วที่มาเรียนกับโอป้าก็มากับคอร์สไลฟ์สด คอร์สไลฟ์สดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อราคากับการให้เนี่ย ให้เยอะมากค่ะ แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ เรียนมาเรื่อยๆ ก็ได้เยอะมาก เข้าใจ เอ็น แอล พี เยอะมากขึ้น เมื่อก่อนกฎแรงดึงดูดก็พอรู้บ้าง พอรู้จักแต่ เอ็น แอล พี นี่ไม่รู้จักเลย ตอนนี้ก็ได้รู้เยอะมาก แล้วคอร์ส The New You นี่ก็เป็นคอร์สที่ชอบมากตรงที่กฎของเลขสองเนี่ย ข้อนี้ชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน ปกติก็จะเป็นคนที่เอ่อเคยซื้อหนังสือนะ ชอบอยากซื้อหนังสือ แต่ว่าเป็นคนขี้เกียจอ่าน เป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆ ไม่ชอบอ่านหนังสือ ถ้าซื้อมาแล้วอย่างเงี้ย จะอ่านช่วงแรกๆค่ะ อ่านไปสัก เอ่อ ไม่กี่หน้า พออ่านเหมือนกับซื้อมาใหม่ๆ เราก็จะลุยอ่านลุยอ่าน แต่ก็ได้ไม่เยอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยมีครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม จะซื้อมาก็อ่านสักครั้งสองครั้งอะตาม แล้วมันจะขี้เกียจอะ เป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆค่ะ พอเราอ่านเยอะๆ พอครั้งหลังต่อไปเราก็เหมือนจะรู้สึกว่าเออถ้าเราอ่านเยอะๆมันจะขี้เกียจ แต่พอมาเจอกฎของเลขสองเมื่อไม่กี่วันมานี้ทำให้ตอนนี้ได้เริ่มอ่านหนังสือแล้วค่ะ ทำให้ได้อ่านหนังสือแล้ว เพราะว่าอ่านวันละนิดวันละนิด บางวันก็สี่หน้า บางวันก็ห้าหน้า ก็ได้เริ่มอ่านหนังสือชอบข้อนี้มากๆค่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆเลย แต่แต่ซื้อนะ <laughs> ซื้อนะ ซื้อหนังสือบางเล่มซื้อมาก็ไม่ได้อ่าน ก็เหมือนที่เขาบอกอะ ชอบซื้อหนังสือ แล้วก็ไม่ได้อ่าน ก็นิสัยเสียมากๆข้อนี้ ก็เลยอยากจะมาบอกว่า เออ อ่า The New You นี่ชอบตรงนี้มากๆค่ะ แล้วก็ได้อย่างอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ได้อย่างนี้อย่างเดียว ได้อย่างอื่นได้หลายอย่างเยอะแยะ มีวินัย ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณตัวเองนี่เป็นประจำอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มมาคือให้ชื่นชมตัวเอง ปกติก็จะขอบคุณตัวเอง แต่จะไม่ค่อยจะชื่นชมสักเท่าไหร่ มีแต่ขอบคุณ แต่ว่า ตอนนี้ก็จะเริ่มขอบเอ่อเริ่มชื่นชมตัวเอง เริ่มชื่นชมตัวเองด้วยการเขียนลงไปในสมุด ให้ทุกวันก็จะเริ่มทำ ถ้าวันถ้าอะไรที่มันไม่เยอะเราจะทำได้ แต่อะไรที่มันเยอะๆเราก็จะขี้เกียจทำ ก็เป็นเป็นคนที่ชอบทำอะไรนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆทำเยอะๆยาวๆก็ขี้เกียจ แล้วก็เรียนคอร์สนี้ก็ยอม สุดยอดมากๆค่ะ ดีมากๆ เป็นอะไรที่ได้รับเยอะมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ